รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริก ลองเลย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันนะครับและวันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีอยู่นะครับผมซึ่งนะฮะที่นี่มีโฮมสเตย์ที่หนึ่งนะครับที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าเรือนคุณแม่นะฮะผมถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้เนี่ยหลงรักอย่างแน่นอนนะฮะตอนนี้ผมนัดกับพี่มีนไว้เป็นเจ้าของที่นี่เข้าไปคุยกันเลยว่ามีห้องพักแบบไหนบรรยากาศเป็นแบบไหนอาหารมีอะไรให้กินบ้างตามผมไปเลยฮะไป การออกเสียงเนี่ยมันต้องเรือนคุณแม่อะไรอย่างงี้ป่ะพี่
<laughs> ก็เป็นกิมมิคของที่นี่
ชื่อว่าอะไรฮะ
เอ่อเป็นเรียกว่าเป็นกล่องไม้ เชิญค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
<laughs>
ของจริงแล้วอันนี้
ใช่
ผมเข้าใจแล้วทำไมพี่ปิดทึบ ดาวเด่นของที่นี่อ่าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โหพี่สวยมากเลยอ่ะ
กิมมิคคือออกไปนั่งห้อยขา
ห้อยขาตรงนี้เลย
ค่ะ
โหเอาเรื่องว่ะตรงนี้แจ่มเลยพี่ กี่รางวัลดีพี่
ตอนนี้ให้ไปเลยสี่
True ดี แทค ห้าจี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้าจี อัจฉริยะ เน็ตเร็ว แรง ทั่วไทย ครอบครัว World Gas พร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคน World Gas
และตอนนี้ผมอยู่กับพี่มีนนะครับเป็นเจ้าของที่นี่สวัสดีครับพี่มีน
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่คืออะไรครับพี่
Welcome Drink ค่ะ
คือน้ำอะไรฮะ
เออเป็นน้ำอัญชัน
โอ้สดชื่นหวานเจี๊ยบ <laughs> เยี่ยมเลยฮะพี่มีนครับคำถามแรกอยากรู้ว่าการออกเสียงเนี่ยมันต้องเรือนคุณแม่อะไรอย่างงี้ป่ะพี่หรือว่าเรือนคุณแม่เฉย
เรือนคุณแม่ก็ได้เพราะว่าแม่จริงๆของแม่เลย
อืม แล้วชื่อนี่คือมาได้ยังไงฮะ
ก็คือ แม่เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของเงิน
อืม
อ่าเราก็เลยให้เกียรติแม่นิดนึง
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเลย
เห็นว่าที่นี่แบบจะจุดเด่นคือจะติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็การตกแต่งที่นี่นี่ตกแต่งสไตล์ไหนครับพี่
สไตล์บ้าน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 ๆเลยผสม
บ้านๆเลย
ญี่ปุ่นเล็กน้อย
ครับ
ค่ะ
รับรองไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่
ที่นี่มีไทยห้องประมาณกี่แบบครับ
โอ้โหคือถ้าว่าเป็นเป็นเป็นกล่องเนี่ยก็คือหนึ่งแบบสองแบบสามแบบประมาณสี่แบบ
อืม เมื่อกี้แอบได้ยินตอนพี่แต่งหน้าอยู่มีคนโทรมาจองวันเสาร์ก็คือเต็มเอียดเลย
ค่ะ วันเสาร์ต้องขอหญิงนิดนึงเพราะว่ามีน้อยใช่ต้องจองล่วงหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ที่นี่ฮอตมาก
ค่ะ
โอ้พูดขนาดนี้อยากดูแล้วว่าห้องพักแบบแรกที่จะพาผมไปคือแบบแบบอะไรครับ
เป็นบ้านเอ่อห้องแฝด
ห้องแฝด
ใช่จะมีห้องเล็กห้องใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าตกแต่งแบบไหนและราคาเท่าไหร่ ไปเลยฮะ
ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาละครับมาถึงห้องพักแรกชื่อว่าห้องอะไรครับพี่
อันนี้เอ่อเป็นห้องแฝดแต่เป็นห้องใหญ่
ครับ
ชื่อมะยมเปรี้ยว
มะยมเปรี้ยว
ใช่
ทำไมถึงต้องเป็นมะยมเปรี้ยว
มะยมเปรี้ยวอยู่ข้างหน้านี่เลย
อ๋อ พี่ก็ตั้งง่ายๆแบบนี้เลย
ใช่ใช่
ชิลๆเลย แล้วเดิมทีที่นี่นี่คือเป็นพื้นที่เปล่าหรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศหรือว่าอะไรฮะ
ค่ะ ถ้าอันเนี้ยจะเป็นจริงๆเป็นบ้านหลังใหญ่มีประตูไปตรงนู้น
อืมคือเอาไว้อยู่ใช่ไหมครับ
อ่าแต่ทีเนี้ย ให้พ่อแบบเหมือนมามามาพักพักผ่อน
พักผ่อนแล้วมามากลายเป็นโฮมสเตย์ได้ไงพี่
ใช่ ก็คือเอ่อตอนแรกมินขายกาแฟ
ครับพี่
ที่นี่ปีหนึ่งแล้วไม่ไม่มีคนเลยเพราะว่าลูกค้าเอ่อไปร้านที่แบบเหมือนเหมือนเก๋ๆกว่าของเราจะแบบบ้านๆเขาก็ไม่ชอบเราก็เลยคุยกับแม่ว่าเอ๊ะแม่ตอนนี้อุทัยอะบูมนักท่องเที่ยวเยอะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ทำยังไงดีเนาะอะไรเงี้ยแม่ก็บอกเอ้ยมีนเราทำที่พักไหมเพราะว่าเรารู้จักกับเอ่ออีกที่หนึ่งคือบ้านสวนจันทิตา
อืม ครับผม
เป็นสถาปนิกเดียวกับที่นี่
ครับ
ค่ะเราก็เลยแบบอ่ะหาพื้นที่ตอนแรกจะไปในตลาดแม่บอกว่ามีนเรามีแบบสวยอ่ะแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม จริงเดินแค่สามสี่เก้าถึงแล้วนะ
ตอนแรกมิน ใช่ตอนแรกมินคิดไม่ได้คิดไม่ได้ว่าแบบสวยหรอ
ครับ อืม ครับ
อืมเพราะว่ามันอันนี้มันดูโทรมมากเมื่อก่อน
ครับพี่
จนแบบอ่ะสถาปนิกมาสถาปนิกบอกเฮ้ยมีนสวยจัดมินก็เลยแบบอ่ะงั้นลองดูลองให้เขาแบบเหมือนทำเอ่อโมเดลมาให้
ลองดู ครับพี่
ค่ะ
แล้วมาบูมตอนไหนครับ
มาบูมหลังจากที่แบบมีรายการมาถ่ายทำบ้างอะไรเงี้ยค่ะคนก็ตาม
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่เต็มเอียดเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีน้อยหลังมันไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้อืมมันมีน้อยหลัง
ใช่ไหมพี่ อืมอย่างมะยมเปรี้ยวนี่คือคืนละเท่าไหร่ครับพี่
อ่า อันนี้เนี่ยนอนได้ถึงสี่เลย
สี่เลย
สองพันห้าร้อยบาท
ฮะ
ใช่
ราคานี้เหรอ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าสามหุบเตียงก็คือสองพันเอง
โอ้
มีแอร์สองตัวพัดลมด้วยสบาย
คนละหกเจ็ดร้อยเองนะถ้าหารกันอะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วตตรงส่วนนั้นคืออะไรพี่
อันนั้นจะเป็นห้องห้องเล็กๆจะมีแบบเหมือนเป็นเอ่อประตูเล็กๆใช่
อ๋อ เป็นแนวแบบแนวแบบนี้ตรงนี้พี่มีนบอกว่าเป็นฟูกยังไงนะพี่ที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ เป็นฟูกโบราณ อ่าเป็นฟูกโบราณถ้าเกิดว่าเป็นฟูกปกติคือตรงนู้นคือสามฟุตครึ่งแต่ว่าอันเนี้ยสามฟุต
ครับ อืม
คือถ้าเกิดว่าคนตัวใหญ่มากๆเนี้ยเขาจะรู้สึกแบบจะตกเตียงแต่ว่าคือเราแบบเหมือนอนุรักษ์ฟูกเดิม
อืม ครับผมแต่อย่างนี้น่าจะนอนแบบสบายไม่เจ็บหลังนะพี่
ค่ะ ใช่เพราะโบราณอ่ะยิ่งยิ่งนอนดีนิ่มดี
ครับอย่างนี้อย่างนี้ห้องนี้ก็จะเหมาะกับวัยรุ่นสี่คนหรือไม่ก็จะเป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนอย่างนี้กำลังดีเลย
ค่ะ ใช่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 
ราคานี่รวมอาหารเช้าไหมพี่
ราคารวมหมดเลย
รวมหมดเลย
ใช่สมมติว่ามีห้าสมมตินอนเบียดห้าเราก็เพิ่มอาหารให้
อ๋ออ๋อมีห้องนี้เบียดห้าต้องเพิ่ม extra bed ป่ะครับ
ไม่ต้องเพิ่มคือเต็มที่แค่นี้จะนอนเบียด
ก็คือราคานี้เลย
สิบคนก็ได้
อ๋อก็คืออาจจะแบบชิดๆหน่อยแล้วก็เพิ่มฟูกมาอีกอันหนึ่ง
ใช่
ไม่คิดราคาเพิ่มด้วย
ไม่ได้คิดแต่ว่าเราก็บอกว่าห้องน้ำมีหนึ่งนะ
อืมก็ต้องต่อคิวกันเอา
ใช่ใช่
ถ้าปวดขึ้นมาก็ต้องรอ
ก็ต้องแบ่งกันหรือไปลงข้างล่าง <laughs> อืม
<laughs> ยอมอันนี้คือมะยมเปรี้ยว สองพันสี่ร้อย
ใช่
บาท
สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อย บาทหูถ้ามาห้าคนตกคนละห้าร้อยเองนี่พี่
ใช
รวมอาหารเช้าแล้วด้วย
่ ใช
แล้วเดินไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาชิลมาก
่ ใช่ค่ะ
อันนี้ห้องแรกห้องที่สองคือ
ห้องที่สองคือติดกันผนังเดียวกันแต่ว่าเราแบบเหมือนทำให้แบบเก็บเสียงเล็กน้อย
อ๋อเก็บเสียงเพื่ออะไรพี่
อันนั้นชื่อ เก็บเสียงเพื่อเอ่อคุยกันเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรม กิจกรรมยามกลางคืน
อาจจะเล่นไพ่กันตีป๊อกเด้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็
<laughs> คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับเสียงที่อ้ามาคือเสียงโปรดิวเซอร์สายหื่นของเราเองนะคุณบิ๊ก โอเคกิจกรรมกลางคืนเผื่อสังสรรค์อะไรอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
อืม ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเก็บเสียงแค่ไหนเพราะโปรดิวเซอร์ผมหาห้องเก็บเสียงอยู่
<chuckles>
ชอบเรียกเด็กมา
อืม ได้ได้ค่ะได้ลองดูลองดู
โอเคครับไปครับ
<chuckles> แต่มันเก็บได้เล็กน้อยจริงนะ
ครับพี่ อ่ามาถึงห้องข้างๆกันเลยมีผนังอันนี้กั้น
ใช่
อุ้ยเก็บเสียงจริงด้วย
ระดับหนึ่ง
ใช่แล้วเมื่อกี้เตียงก็ไม่ออดแอดแอดด้วย
ไม่ไม่ไม่ออดไม่ออดไม่ออดอาจจะปึกปึกนิดนึงปึกปึก
เออ ปึกปึก <laughs> พี่ยิ้มอะไรพี่บิ๊ก
<laughs>
คิดอะไรอยู่ถามจริง เออโอเคห้องนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่มีน
มะยมหวาน
มะยมหวาน
ค่ะ
กับมะยมเปรี้ยว
ใช่เพราะว่ามะยมอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อน่าจะน่าจะมาจากคำว่าหวานเจี๊ยบเนาะ อยู่ห้องนี้หวานเจี๊ยบเลยเสียงไม่มี <laughs> หยอก ห้องนี้ราคาเท่ากันไหมครับพี่มีน
อันนี้เอ่อถูกถูกที่สุด
ที่สุดเลย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทแต่นอนได้สองไม่อนุญาตให้เสริมแต่ถ้าเกิดว่าสมมติแน่นจริงๆก็คือก็ได้
ทั้ง ตรงนี้ก็น่าได้สักหนึ่งสักสองนะเนี่ยพี่
แต่ว่าพอวางปุ๊บเคยวางแล้วแล้วก็เหยียบหัวกันเละเทะไปหมดเลย
อ๋อเหยียบกันออกไปเลยโอเค่อ๋อห้องนี้นอนได้สองคน
ใช เต็มที่สองท่าน
เต็มที่สองท่านนี่ก็เป็นห้องถูกสุดของที่นี่
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอะวิวอะวิวหลักล้านหลักร้อยเลยสองห้องนี้เพราะว่าเปิดมาปุ๊บเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม จริง
ค่ะ
คือห้องสองห้องนี้จะจะใกล้ชิดกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่สุด
ใช่
อืมโอเคนั่นก็คือมะยมเปรี้ยวนี่คือมะยมหวานแล้วห้องต่อไปคือห้องอะไรครับ
ห้องต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อบ้านหลัง เล็กสุดเรียกว่าบ้านตุ๊กตา
บ้านตุ๊กตา
ค่ะ เล็กจริงๆ
เล็กจริง
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูบ้านตุ๊กตากันครับ
ค่ะ
ไประหว่างเดินไปห้องตุ๊กตาครับพี่เมนตรงนี้คือตกแต่งเป็นสวนยังไงให้เห็นว่ามีพืชผักสวนครัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ระหว่างระหว่างทางก็จะมีเล็กน้อย แล้วก็จะเป็นต้นเดิมๆที่แบบแม่กับพ่อปลูกไว้
อ๋อเดิมเลย
ใช่แล้วเราก็เหมือนเอาสะพานอะมามาคล่อมตรงต้นไม้ของของพ่อกับแม่ไว้
ครับผม
ใช่
และไอ้พืชผักสวนครัวนี่คือมีอะไรให้คนที่พักที่นี่ได้ทานบ้างครับพี่
ถ้าเป็นหน้าของมันจะมีมะม่วงมะยงชิด
โหมะยงชิด
อ่ากระท้อนที่เราเดี๋ยวเราจะพาไปหลังนั้น
จี๊ดเลย
ซึ่งแบบเป็นกระท้อนห่อใช่
อ๋อ
อันนี้ชะพูแม่วันไหนมีเอ่อแม่ค้าในตลาดสั่งแม่มินก็มาตัดไปขาย
ที่ที่เขาชอบเอาไปห่อเมี่ยงคำป่ะพี่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อโอ้ยเป๊ะเลยใช่อร่อยอันเนี้ยอร่อย
ใช่ อ่า
อ่ะนี่เราถึงแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
บ้านตุ๊กตาไปไปดูบ้านตุ๊กตากัน
ชื่อว่า เรือนมะกรูด
เรือนมะกรูดแนะ
เพราะว่าข้างหลังเป็นต้นมะกรูด
นั่นไงว่าแล้วว่าแล้วต้องเป็นต้นมะกรูดจริงแท้เข้าไปดูนะครับไป
อ่า ได้ค่ะ
มาถึงห้องที่สามนะฮะชื่อว่าเรือนมะกรูด
ใช่
ที่บอกว่าเมื่อกี้มีต้นมะกรูดอยู่ข้างหลังใช่ไหมพี่
มะกรูดอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะสูญพันธุ์แล้วค่ะ
อ๋อแล้วแล้วต้นไม้หรือว่าอะไรที่อยู่ที่นี่คือคุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้เหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ทั้งหมด
อย่างนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อแม่ด้วยว่าตั้งชื่อเรือนต่างๆให้หมดเลย
ใช่
ครับผม
คือที่นี่แทบไม่ต้องปลูกต้นไม้
อืมเพราะเขียวไปหมดเลยอะน่าอยู่มากเลยเรือนมะกรูดนี่อยู่ได้กี่คนครับพี่
เป็นเดิมๆ ใช่ใช่ อันนี้เตียงห้าฟุตนอนได้สอง แล้วก็ตรงนั้นมี
ครับ
อันนี้คือเสริมประจำเลย เราจะแบบไม่ได้
อ๋อมีตรงนี้ด้วยเพิ่งเห็น
ใช่เสริมประจำใช่
โอ้วิวดีด้วยนอนแบบว่าเป็นเหมือนพื้นที่ของตัวเอง
จะเป็นมุมของเขา
ครับผม
อันนี้เหมาะสำหรับพ่อแม่แล้วก็ลูกเล็กหน่อย
ลูกเล็กหน่อย
เพราะว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่สามเนี่ยจะจะแน่นไปนิดนึง
ผู้ใหญ่สามก็นอนได้นะพี่นี่ก็ได้อยู่แต่ห้องน้ำมีหนึ่งเหมือนกัน
ก็ได้ก็ได้อืม ห้องน้ำมีหนึ่ง
ก็ต้องรอกันหน่อย
ก็ลงไปข้างล่างเหมือนเดิม
ครับผมลงไปรอข้างล่างเหมือนเดิมห้องนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ได้ อันนี้สองพันบาทเอง
สองพันเองหูสามคนหารเงินคนละเท่าไหร่เอง
ใช่ มันเล็กๆหน่อย
หกร้อย
ใช่
หกสิบหกจุดหกเจ็ดบาท
ค่ะ
ด้วยความที่เรียนวิศวะมาก็จะโชว์เหนือหน่อยว่าเราคิดเลขเร็วแล้วก็ปัดจุดให้ด้วยอีเป็นไงเอ
<laughs>
อโอเคครับพี่นี่แหละครับคือเรือนมะกรูดนะฮะเดี๋ยวจะมีไฮไลท์อีกห้องหนึ่งเรียกได้ว่าห้องแบบเป็นห้องที่แบบมาที่นี่ต้องว้าวที่สุดเลยใช่ไหมพี่
ก็เป็นกิมมิคของที่นี่เป็นกล่อง
โอเค เป็นกล่องเลย
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงพิเศษยังไงไปเลยฮะ
กล่องหลบภัย เชิญค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
<laughs>
ของจริงแล้วอันนี้
ใช่
โหพี่สวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้สามารถออกไปห้อยขา กิมมิคคือออกไปนั่งห้อยขา
ห้อยขาตรงนี้เลย
ค่ะ ใช่
โหเอาเรื่องว่ะตรงนี้แจ่มเลยพี่
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ครั้งแรกที่คนไทยจะได้กินไก่มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ ซี พี
พี่มีนครับก่อนจะไปห้องตัวท็อปเนี่ยแอบเห็นว่าโอ้โหเป็นแบบว่าเหมือนเอาไม้ปิดทึบเลยทำไมถึงดีไซน์แบบนี้อะพี่
เขาอยากให้เป็นส่วนตัว
ส่วนตัวเลย
คือเข้าไปปุ๊บก็คือจะอะไรก็ได้อยู่ในนั้น
คือไม่ไม่ไม่ต้องกะทำอะไรเลยอยู่ในห้องอย่างเดียว
ใช่ ใส่ผ้า
เขาทำอะไรกันพี่เวลาอยู่ในห้องแบบนี้เขาทำอะไรกัน
เขาก็ เอ่อ เอ่อ นั่ง
เอาความคิดพี่เลยไม่ไม่ต้อง
นั่งดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อ่า
นั่งดูทีวีแล้วก็แบบว่าอาจจะแบบทำงานเอาโน้ตบุ๊กมาทำงาน
ใช่
ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเสียงดังหน่อย
ค่ะ
ครับ โอเค
<laughs> ใช่
คำตอบก็ประมาณนี้ว่าอยากให้คนที่มาพักเป็นส่วนตัวนั่นเอง
ใช่
โอเค
เขาเรียกว่าเป็นกล่อง หลบ
private zone
กล่องหลบภัย เขาตั้งไว้
โอเคครับผม
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูห้องตัวท็อปกัน
เชิญค่ะ อันนี้เรียกว่าเรือนมะม่วง
โอ้โหยังไป
<laughs>
เรือมะม่วง
เชิญ เชิญค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
<laughs>
ของจริงแล้วอันนี้
ใช่
ผมเข้าใจแล้วทำไมพี่ปิดทึบ
ค่ะ ก็คือ
เพราะถ้าไม่ปิดทึบนี่เห็นทุกอย่าง
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้า ลูกค้าเดินบนสะพานแล้วก้มต่ำก็ ก็อาจจะแบบเห็นบ้าง
ก็เห็นหรือเป็นเด็ก ตัวเล็กๆก็จะเห็นเลยโหห้องนี้สวยมากเลยอ่ะเหมือนแบบเป็นพื้นที่เราอยู่แต่มีสวนให้เทควิวได้ด้วยอ่ะ
ใช่ เนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
โหพี่ตอนนี้นอนได้กี่คนครับเนี่ย
อันนี้ถ้าตอนเนี้ย อันเนี้ยคือเตียงปกตินอนได้สอง แล้วก็สามารถมีเสริมได้อีก เดี๋ยวพาไปดูห้องที่เสริม
โอ้โห
ค่ะ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ สองพัน เอง สองพันบาทใช่
สองพัน
มีแอร์สองตัวนะคะ
ถ้า มีห้องมีเสริมได้ด้วยถ้าเสริม extra bed นี่คิดตังค์เพิ่มไหมพี่
เสริม ห้าร้อยบาท
ก็แค่นั้นเอง
ใช่
โอ้เท่ากับว่าถ้ามาสองคนก็แค่สองพันเอง
ใช่ค่ะ
รวมอาหารเช้าแล้วด้วย
ใช่
โหพี่สวยมากเลยอ่ะ
กิมมิคคือออกไปนั่งห้อยขา
ห้อยขาตรงนี้เลย
ค่ะ ใช่
โอโอเค
เดี๋ยวพาออกไป
เดี๋ยวไปดูนะ
ค่ะ
ห้อยขายังไงครับพี่
ใช่
โหเอาเรื่องว่ะตรงนี้แจ่มเลยพี่
คืออันเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกล่องหลบภัย
ครับผม
เพราะมันจะเป็นกล่อง เพราะว่าบางทีลูกค้าแบบไม่เข้าไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมมันถึงต้องปิด ลมไม่มา มองไม่เห็นวิว
อืม
แต่ว่าคือเราเอ่อสิ่งที่สถาปนิกคิดมาก็คือให้ดูแค่วิวในกล่องของเขาเท่านั้น
อ่าเหมือนเป็นพื้นที่ของเราเลย
ใช่แล้วก็นั่งห้อยขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชิลๆ take view ไปเหมือนแบบมาปล่อยจอยตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยหลีกหนีความวุ่นวายในกรุงเทพ
ใช่ ใช่ใช่
รถติดอะไรต่างๆ
ค่ะ
เห็นว่าที่นี่ตกแต่งสไตล์มีญี่ปุ่นเข้ามาด้วยเหรอครับพี่
ใช่สไตล์ญี่ปุ่นเล็กน้อย
อ๋อ ชิลมาก อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงคือห้องแบบนี้แหละ เป็น private zone แต่ว่าเสริมเตียงได้
ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นห้องชื่อว่ามะม่วง
มะม่วง และอีกห้องที่เสริมเตียงได้คือชื่อว่าอะไรครับ
เอ่อกระท้อน
กระท้อน
แต่ว่าอันนี้ต้นมะปรางแต่ชื่อต้นมะม่วง
ต้น
แต่ชื่อเรือนมะม่วง เพราะว่าข้างหน้าเป็นเรือนเป็นต้นมะม่วงนะคะ
อ่า ทำไมพี่ไม่เอาผสมมาเลยครับ
จริงๆแล้วมีแต่ว่ามันตาย
อ๋อโอเค
มันยืนต้นตายค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องกระท้อนกัน ไป เอาละครับ นี่เราเสกเตียงเสริมมาให้แล้ว
ใช่
เวลาวางก็วางตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ จะมีเสริมได้สอง มีหนึ่ง มีสอง
แล้วถ้าห้องเมื่อกี้ก็คือเสริมตรงนี้ได้เหมือนกัน
ได้หมดเลย
ใช่ไหมพี่
ใช่
ก็เพิ่มห้าร้อยบาท
เตียงละห้าร้อยบาท
เท่านั้นเองโอเค
ค่ะ
ห้องนี้ราคาเท่าไหร่นะครับพี่มิน
ถ้ามีเสริมอันนี้ สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อย เพราะว่าถ้าไม่มีเสริมก็สองพันถูกป่ะ
ใช่
วิววันนี้ก็จะ
ห้องนี้จะเป็นห้องที่ลูกค้า request ตลอดตลอด เพราะว่าต้นไม้สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมินพาออกไปดูข้างนอก
โอ
ค่ะอันนี้ชื่อเรือนกระท้อน
้ เรือนกระท้อนนี่นี่ต้นซ้ายขวามือนี่เราคือต้นอะไรครับเขียวดีจังเลย
เนี่ยค่ะกระท้อนกระท้อนเนี่ย
อ่ะมากันที่เขาเรียกว่าอะไรระเบียงห้องนี้นะฮะเป็นห้องที่แบบมีวิวต้นกระท้อนนั่นเองนี่เขียวขจีสวยงามพี่มีนบอกว่าเวลามานี่เราจะโชคดีถ้าเราเจอแบบว่าสัตว์มีพิษใช่ไหมพี่
ใช่ คือมีอยู่แล้วเราไม่เคยโกหกลูกค้า ลูกค้าถามว่ามีไหมบอกว่ามี
อืมเพราะว่าเราธรรมชาติไง
แต่เขาก็จะ ใช่เขาก็จะอันนี้ แต่ถ้ากลางคืนเราลงไป อันนี้เราไม่ได้รับประกัน
ก็ใครที่มาที่นี่ก็ตอนกลางคืนก็อย่าไปเดินข้างล่างดีกว่าเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมันมัน
เพราะว่าสัตว์พวกนี้เขาก็มากับความธรรมชาตินั่นแหละแสดงว่าที่พักเราธรรมชาติไงเขาก็เลยมา
ค่ะ ใช่
เพราะว่าถ้าไม่มีก็แปลกๆละ
<laughs> ใช่ใช่
โอเค
ค่ะ
นี่คือห้องพักทั้งหมดของที่นี่ที่เราพามาดูหมดหรือยังพี่
เออจริงๆมีอีกแต่ว่า อันนี้คือแบบที่ลูกค้าแบบมาพักกันบ่อยๆ
อ่าเรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นของที่นี่พี่มินครับโต๊ะนี้คือเห็นว่ามีเรื่องราวของเสื่อด้วยใช่ไหมพี่
ก็ใช่ก็คือเราพยายามหา ไม่ใช่เป็นเนื้อหนังอะไรนะคะเสื่อญี่ปุ่น เอาไว้สำหรับแบบให้มันเข้ากับธีมที่นี่ใช่
บรรยากาศ อืม
ค่ะ ตรงนี้ก็ลูกค้าก็สามารถนั่งสี่คนพอดีได้เลย
นี่ครบขาพอดีเลยสิพี่
ใช่
ทำอะไรอ่ะ
เอ่อ
นับเลข
อ่าน <laughs> อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
ทีวีนี่ดูช่องไหนได้บ้างพี่
เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม เท่านั้นค่ะ
รายการหนีเที่ยวกันเนาะ
ใช่ค่ะรายการหนีเที่ยวกัน
ใช่ไหมดีหมดยกเว้นโปรดิวเซอร์ ก่อนจะกินข้าวแวะมาอีกสักห้องหนึ่งห้องนี้คืออะไรครับพี่มินครับ
อันนี้ชื่อว่าหางกระรอก
อ่าต้องมีต้นหางกระรอกอย่างแน่นอนเลย
อยู่ตรงนี้
อ่าโอเคแต่ห้องนี้นี่คือเหมือนจะวิวสวยที่สุดแล้วไหมพี่
ข้างหลังค่ะ เห็นแม่น้ำประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
โอ้โหตลอดสายเลย
ค่ะ ใช่ แต่อาจจะมีแบบเอ่อสายไฟบ้างเล็กน้อย
ครับผมครับผมแล้วห้องนี้นี่นอนได้กี่คนครับพี่
ค่ะ ห้องนี้จริงๆแล้วนอนได้สองแต่ว่าเสริมอีกสองข้างล่าง
เป็นสี่
ใช่
แล้วอย่างนี้ต้องต้องบวกเพิ่มอย่างละห้าร้อยป่ะครับ
ใช่ค่ะ ห้องนี้ก็จะ
เป็น
สามพัน บาท
ถ้ารวมสองเตียงแล้วเหรอครับ
ใช่
แต่ถ้าไม่รวมสองเตียงนี้ก็คือสองพัน
สองพัน
อ่าคืนละสองพัน
ค่ะ
คือต้นหางกระรอกใช่ไหมพี่ เขาเรียกว่าเรือนหรือว่าห้องห้องหางกระรอก
หางกระรอก เรือน
เรือนหางกระรอกโอเค
ทุกทุกทุกเอ่อห้องของเราจะเรียกว่าเรือนหมดทุกห้องค่ะ
อ่าเรือนหมดเห็นว่าจะมีสร้างอะไรอีกครับพี่ตรงนั้น
ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นวิลล่าอีกสามห้องเป็นห้องแบบใหญ่ๆเลย
โหใหญ่บึ้มเลยคืออยู่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่
ใช่ ใช่
โอเคนี่ก็คือห้องพักทั้งหมดนะครับของเรือนคุณแม่ เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันดีกว่าอยากรู้ว่าที่นี่สไตล์ไหน
ได้ค่ะ
เอาละครับมาถึงเซตอาหารของที่นี่อันนี้คือ breakfast หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ อาหารเช้า
มีมีประมาณไหนบ้างแนะนำเลยครับ
คือตอนลูกค้าที่มาเช็คอินเนี่ย เราจะให้เลือกระหว่างมีก๋วยจั๊บ
ครับ
โจ๊ก แล้วก็ข้าวมันไก่
ครับผม
ลูกค้าก็เลือกได้เลยที่เป็นเจ้าดังที่อร่อย
อืมแล้วในส่วนฝั่งนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้จะเป็นน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ แล้วก็มีขนมผลไม้
อ่านี่ก็เป็นเซตอาหารเช้าที่คุณสามารถเลือกได้
ใช่
มีให้หลากหลายแบบเป็นอาหารพื้นบ้านของที่นี่
ค่ะ ใช่
อ่ะพี่มีนครับฝากหน่อยครับสำหรับเรือนคุณแม่ถ้าใครอยากมามายังไงฝากคุณผู้ชมหน่อยฮะ
ก็คือเอ่อเรือนคุณแม่เนี่ยมาง่ายๆอยู่ที่เกาะเทโพนะคะแล้วก็เอ่อ
ครับ
มีที่พัก ไม่เยอะ แต่ก็อบอุ่น
อืม
ค่ะ ก็คือเอ่อสามารถมาพักได้ แล้วก็เอ่อช่วยกันติดตามนะคะ
อ่า
ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม
นี่นี่นี่
รายการชื่อ
หนีเที่ยวกัน
หนีเที่ยวกันใช่ค่ะ
อ่า
รายการนี้คนดูเยอะมาก
โอเค เห็นว่าก่อนจากไปจะมี gift voucher ให้กับคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะให้
กี่รางวัลดีพี่
ตอนนี้ให้ไปเลยสี่
สี่รางวัล
สี่ห้องสี่เรือน
สี่ สี่ห้องเลยให้ห้องนอนเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับสี่ห้องนะฮะกติกาจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามใน Facebook หนีเที่ยวกันนะครับแล้วเราจะประกาศชื่อผู้โชคดีในนั้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่มีนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ใจดีมากเลย สี่รางวัล
มาได้นะคะ
แล้วพี่มินบอกว่าถ้าใครในทีมงานหนีเที่ยวกันมา
โทรมาได้เลย
โทรมาได้เลยได้พักหมดเลย
ใช่
แต่ถ้าใครมามาเก็บเงินที่ผมผมอยากอุดหนุนเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือแบบ
นี่
ได้ได้ได้
ชื่อรายการอะไรครับพี่เมีย
หนีเที่ยวกัน
อ่า
ช่อง ยี่สิบสาม
อ่า
คือก็อายุเยอะแล้วก็เหมือนแบบ
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณขอบคุณมากนะคะ
เยี่ยมพี่มินขอบคุณครับพี่
ช่วงนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ วันนี้ลีจะชวนชาวหนีเที่ยวกันมาช็อปสนุกที่ King Power สำหรับเดือนพฤศจิกายน โปรพิเศษแจกส่วนลดสูงสุดถึง ห้าพัน บาทค่ะ ใครสะดวกสาขาไหนก็ไปช็อปได้เลย ที่รางน้ำ ศรีวรี พัทยา และ King Power ภูเก็ตค่ะ ต่อแรกนะคะช็อปครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ รับทันทีส่วนลดสูงสุด สามพันห้าร้อย บาท อีกต่อเมื่อช็อปครบ สองหมื่น บาทขึ้นไปต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ ก็รับคืน Gift Voucher อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยังไม่หมดนะคะ เมื่อซื้อ Cash Card สามแสนห้าหมื่น บาท แจกทริปไปเที่ยวซาปาประเทศเวียดนามทันที สอง คน โปรนี้เฉพาะที่ King Power รางน้ำค่ะ สายช็อปไม่ควรพลาดนะคะ ช็อปสนุกความสุขเป็นไปได้ไม่รู้จบ ส่วนใครหาอะไรสนุกสนุกช่วงสิ้นเดือนก่อนคืนวันลอยกระทง แนะนำให้มา King Power รางน้ำเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ มีจัดกิจกรรมสนุกสนุกกับศิลปินมากมาย และมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ลีขอตัวไปช็อปต่อก่อนนะคะ แอบกระซิบนิดนึงว่าเดือนธันวานี้ก็มีโปรเด็ดเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ใครมี flight สิ้นปีนี้ห้ามพลาด ต้องมาช็อปที่ King Power เท่านั้นค่ะ
ในเมื่อเราเป็นโรงแรมเชิงประวัติศาสตร์ ด้วยความที่เรานำสงครามมาเป็นธีมของโรงแรม ฟังแล้วมันอาจจะน่ากลัว เราก็เลยหล่อพระพุทธรูปขึ้นมาเป็นพระประธานประจำโรงแรมหนึ่งองค์
สวยมากเลยครับคือเป็นชิ้นเดียวกันและช่างแกะสลัก
ที่ คนเดียว Grand Deluxe นะครับ
อืม
จุดเด่นของห้องจะอยู่ที่อ่าง Junior Suite นะครับ
โอ้
เราเริ่มเปลี่ยนอ่างแล้ว
โหพี่เอาอ่างแบบนี้เลยอะฮะ
Royal Suite เป็นห้องดีโลกล่านะครับ
ถามจริงโหนี่ใช่ไหมที่พี่เล่าให้ผมฟัง
ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูความต่างของห้องทั้งสองห้องนะครับ
วิ ชัดเลยเนี่ยแบบเนี้ย
อันนี้ ครับ อันนี้ก็เป็นปีกไม้ของลิงตัวข้างล่างนี้
วันนี้พี่ตั้มใจดีมากๆมี gift voucher ให้เราสามรางวัล